สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้ ออกท่งออกท่าครับผมกับทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม วิถี บ่าวไทบ้าน ทำเวียกทำงานห้วย มันก็เป็นแต่มีหนูเถอะครับนี่ ห้อยเขาลมฮักแท้ เดี๋ยวผมเข้าบูเบิ่งอยู่ดอก นะครับ รถอีแตนบ่าวภูมิเลยครับนี่ อันนี้รถมอไซค์เซฟไซครับผม นี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ พากันเฮ็ดอีหยังกันเนาะทางพี่เนาะ โอ้ย ทีมงานเอามันตัวนี้ โอ้ โอ้ ทีมงานเอามันก็หัวใหญ่แท้นั่น มันไผนี่ พามาลักมันบ่นี่
มันเจ้าของนี่ล่ะ
บ่ <laughs> นี่ว่าเป็นพามาลักมันสะดอกว่า มันอยู่กลางป่ากลางดงนะครับ
พอดีเห็นรถเพิ่นไกลมาเลยบอกเพิ่นลัดเอาเลย
โอ้ รถไผล่ะ
ไอ้บ่าว
ไอ้บ่าวเลโคบ่
แม่น
โอ้ บ่าวเลโคก็มาครับผม เพิ่นขับรถไถอยู่กลางทุ่ง
เบิ่งหัวนี่ เงานี่
เอ้า ผ่านตัว มันจักเดือนจักขวบเลยนี่
มันเดือน 4
เดือน 4
เดือน 4 คือตัดอ้อยแล้ว
ครับ ผู้เจ้าของสวน บ่แม่นนั่น
มันสงกรานต์ไป เดือน 4 เมษา
อ้าว ได้การอยู่ตัวนี้ ดินมันรุ่ยดีตัวนี้ ดินร่วนไม่
ดินเหลือง มันปู ลกออกกันหัวงานให้เพิ่น รถยังบ่เหยียบ
โอ้ ครับ โอ้ เงาแม่ สุดยอดครับ คนเอามันครับ ทีมงานมื้อนี้ ทีมงานเอามัน มื้อน่ะ ในการต้น
ใช่อยู่เว้ย มันถืกฝนดีแฮงหัวดีดิ บ่ใส่ได้หรอกประเทศมัน ฝนดีแฮงหัวดีได้ ฝนบ่ดีจัด
คือเป็นแต่มีหนูเหรอ เพิ่งอ้อยล้มมาซื้อบ่
โอ้ย เสียดาย
ฮะ
ปืนกูบ่ดีขึ้น แปรอยู่สามเที่ยว
ไม่ใช่
หน้าไฟตา รถเถียงเพิ่น โอ้ หนูหลายเกิน
เอา มันก็เข้าอยู่หั่นนี่แหละ อยู่บนต้นตาลแหม
นั่นแล้ว โอ้ บักหลายนึงแหม ขออภัยแล้ว ก็ไปอยู่ค่าไม่แต่
อายุค่า
ติดกันล่ะ ใกล้ๆกันล่ะ อยู่ที่เถียงล่ะ
โอ้โห
อยู่ในกอไผ่อยู่เถียงกันสามตัว
นะครับ ทีมงานเอามันขุดมันยามแลงครับผม วานมาลักพุ้นแหล้ว <laughs> อยู่กลางป่าพุ้นเนาะ ฮะ ใส่เกาะ โอ้ แม่นอยู่ มันอยู่กลางป่าพุ้นเด้ครับนี่ มันพอถอน พอดีฝนตกมาครับ สองสามมื้อเมื่อกี้นี่ หลกง่ายๆเลย หลกเบิดอยู่บ่นี่
แม่นแต่ขาแปลงอันบ่แม่น
เอาบ่แม่นบ่ ว่านั่นเดียวกัน นี่ครับ บรรยากาศ นั่นแหละ ขึ้นมาขึ้นมาเถอะเนาะ บ่ได้เห็นกันโดนแล้วครับ บ่าวเล็กเคิลครับผม เพิ่นครับ กำลังมาครับ โอ้ ยังหล่อเหมือนเดิมครับผม ก็จะเห็นบ่าวเล็กโคคนรูปหล่อเด้ แสดงว่ายังบ่ได้จวดมั้งมื้อนี่ เอาน้ำเปล่ามาฝาก น้ำเปล่ามาฝาก เห็นบ่ เอาน้ำเปล่ามาฝากอยู่เด้อเนี่ย โอ้ คือเสียงควายใช่ปะรถไหม ยังได้จวดบ่ โอ้ น่ารักจังเลยครับผม นี่ โอ้ เหง้ามันหัวใหญ่เลยครับ น้ำเปล่ามาฝากกันเลยนี่ครับ น้ำเปล่าเต็มขวดเลย
เอาตากล้อง ตากล้อง ตากล้องกันถอด ดึงเขี้ยวออกให้นั่นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดึงเขี้ยวให้ไว้นั่นน่ะ
ฮะ
ดึงเขี้ยวให้ไว้
โอ้ เอาซะละ
ใส่ตากล้อง
เออ
ดึงเขี้ยวให้ไว้นั่น เอ้ย ข้องเชียร์นะ ไม่ใช่ข้องขา โอ้ ฝาหลุดครับ ฝาหลุด โอ้โห ของใช้นั่นนะตัวนี้
เอ้ย
ของใช้นั่นนะ
ฮึบ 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 นะครับ เพิ่นไปขุดมันทางอื่นมา พอดีบ่าวภูมิเห็นก็เลยลัดเอาเลยครับ ก่อนเพิ่นสิฮอดบ้าน แสดงว่าจะจวดปานใดครับ เสียงรถยังเบาอยู่ <laughs> ลำมันอยู่ไส
ลำมันนี่แล้ว ว่าที่แรกว่าอยู่ลำมัน
เนี่ยครับ
เบิกเลยแล้ว มันราคาดีวะ
นี่ครับ ผมได้ไก่มาอยู่ครับตัวหนึ่ง
เจ้าจังไรเอาเลย ถือว่าเป็น ไปเป็นผู้เลี้ยง ไปเป็นผู้เลี้ยงแทนนะ เห็นมันเลย ไปหารถไถยากอยู่วะ บ่กระเทือนไหม หน่อย
โอ้
สองเขา
ไทยดิ
บ่
โอ้ ก็พอเฮ็ดแล้วนี่ มันหัวดีปานนี้ครับ มื้อนี้บัดอิหยังเขาเอิ้น ทีมงานเอามันมาลักมันบ่าวภูมิไปขายครับผม หารายได้พิเศษ
อย่าว่าเด้อ เดี๋ยวให้มันเบิดทุกต้นบ่
ขาดหลายอยู่เด้
ตามเขาว่า เขาเอิ้นเงินตามตัว
ถ้ามัดเงินตาม
มันบ่แม่นมันข่อยเด้ มันเขาเจ้า มันเขา มันเฮาบ่มีดอก ขับรถถีบนะ ตัดใส่ของเจ้า
บ่แม่น อันนี้ขายให้เขาเจ้าแล้ว
ขายไผ
ขายให้ซุมมัน ซุมพ่อเฒ่าบา
ไอ้บาผู้ใดขีบเอาสัน
สัญจรนอนหนาว
แม่นอยู่บ่
โอ้ย แต่เขาจะเอาแบบห้างมัน เขามีเบี้ยอยู่ เขาไปสินอนหนาวขึ้นของ ของจะบ่มีเบี้ยนอนหนาว
มันบ่นอนหนาวเด้อ มีแม่อยู่ กอดแม่ก็ได้ เห็นว่า ก็ปานเจ้าของบ่หนาวติ
เขานอนหนาว เจ้าของเขาสินอนหนาว
ทีมนานอนหนาวแม่นบ่ หนุ่มนานอนหนาว
บ่หนาวดอก เคยมีควายอยู่
เอ้ย
กอดบ่ได้ มันสิดิ้น มันสิเหยียบ
สาวคนนึงไง อ้าว กูสาวมึงเรียน
หลุดลัก ลักหลุดเลยเนาะ เครียดว่าวิกฤตไปหาบ่าวเลโคเนาะ เมียสองตัวลุก ลุก ลุก ลัก ลักหลุดเลย
ตายแล้วตายอีก
<laughs>
โอ้ย จังว่าหรอครับ
โอ้ นี่ครับ ทีมงานเอามัน ลักมันบ่าวภูมิไปขายครับผมมื้อนี้
โอ้ย ลักคักตัว
วางแผนกันไว้แล้วกับบ่าวเล็กโค
เนี่ยโทรมา ใช้ได้อยู่บ่ ว่าท่านแม่บ้านเพิ่น เขาว่าใช้ได้บ่ ใช้ได้
มีคนบ่ คนงานบ่
เออ แต่ค่าแรงมาเพิ่มเลยเด้อ แต่เราคนงานมาหลายเลยเด้
เฮาเป็นผู้เสียแทนนี่นี่
โอ้ย แล้ว
ไอ้บ่าว
บ่เสียแทนแล้วมองหัน
เด็ก ไก่ผมโลจะขีดบุญ
เออ กะยาดอก
บ่
อะไรก็เท่านั้นล่ะ
เซฟเพิ่นย่าง
ไปตัดไม้ให้เขาก่อน
โอ้ ได้การนี่ตัวนี้ครับ
ของมันสิไปตัดไม้บ่ ได้การเฮาขึ้นรถไปขาย
เอาไปแล้วแม่ ตัดไม้อีหยัง
ไม้ไผ่มาย่าง ไก่ย่าง
กูนึกว่ามันสิไปตัดไม้ต้น ได้ยินว่าต้นมะขามเนาะบางอย่าง กูได้ยินว่าไปตัดต้นมะขามว่าซั่น
นี่ครับ ได้ไก่มาย่าง โอ้ มันแช่โดนแล้ว มันแหล่ตัวนึง ข้างหนึ่ง บ่เป็นหยังครับ ไก่ย่าง
เอา ที่มา หยิบมานะ
นี่ครับ ทีมงานเอามัน หาเช้าเมาค่ำคือเก่าล่ะครับ ได้การ เดี๋ยวกำลังย่าง นี่ครับ ย่างไก่ ไก่ย่างทาเกลือ ยกเลย ยกเลยจ้ะ
ให้หมอเขายิงกับหมอหอยไม่เคยอยู่ในหันไหม เขาเจ้าตัดแล้วครึ่งนึงมันทอดเข้าไปหม่องเดียว อยู่นี่ มันทอดเขาหม่องเดียว โอ้ย คน
เออ จับไปเล็กๆ มือพื้นไป เอ้ย เคียงไหม จับไป จับไปเห็นไหม จับยัง ไว้ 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 ไว้
นกไก่ไปใส่มันเหลียว มันมียาก มันหลายอย่าง
โอ้ย อยู่หั่น เออ
วางลง
มันอ่อนนะ
เออ
ต่ำโพด นอนเตียงได้ซุ้มเหมือนเด็กน้อยอยู่กลางทุ่ง
มีเถียงมันอยู่ แต่ว่าบ่เห็นกูดอก กูขับรถอยู่ไล่ดาก แล่นขับรถมา มันแล่นขวางทางกัน แล่นออกมา
โอ้ย
เฮาก็ทั้งไถทั้งแก่นนะ
เออ เดี๋ยวเขาสิพาไป
บ่ทันละอัน เก็บมันกูมันมาแล้วอยู่บ้านน้อง เก็บมัน
กะโพดเนาะ นี่ล่ะกูย่านมัน มันแม่นอยู่ไทเจ้าของนั่น มันไปฮอด อันไปไทผู้อื่นนั่น เขาสิคิดจังซั่นบ่
มันหลายแผลเฮ้ย เจ้าคนงานนำกัน เขาก็คิดเด้ ผู้หนึ่งหันคนเขาก็ว่าจังซี่ ทุกคนงานไปเก็บมันนำกัน เอาไปเก็บมันนี่ เขาเก็บไปบ่ทันได้แล้ว เจ้าไปเก็บไป เจ้าเก็บได้นี่ แสดงว่าเจ้านี่ สู้ข่อยไปเก็บมันบ่หล่อนตัวนี้ เอ้า แม่นบ่ ผู้เขาจ้างเขาสิมองจังได๋ มันคิดไปได้รูปแบบคนเฮา
คนงานเขาก็คือ
เออ เขาคือไปหั่นเด้ แม่นบ่ซั่น คนเขาก็เว้า เขาก็ว่ามาจังซี่
ไปเก็บก็ได้ให้เขาแล้ว
เออ จังซี่แหละ เขาก็ให้เนี่ย นี่ความหมาย
โอ้ ได้การ ได้การ
บักไทมึงก็อย่าเหยาะคักหลาย เหยาะเขาไปเก็บก็เลย มึง
อยู่หั่นจัก นี่ติ
กูเห็นมันไปเก็บอยู่อันหม่องใต้เห็ดนั่นหรอก เขาก้นมันบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวเขาว่าขั่วคือยังเงิน
ใครล่ะบอกเขาว่าลกเอาซ้ำ
ขั่วแล้วก็ตำก้อยไง
เสียหาย
ซุมเขาไถไว้ก็มีเนาะ
แล้วบัดทีนี้เอา จังเฮาจังซี่ เฮาก็คิดว่า เอา รู้จักกันคุยกัน มันคุยกันมันบอกกันเด้นั่น คันว่าบอกกันแล้วปุ๊บ แสดงว่ามัน เฮานี่ ของเฮานี่สิเหยียบหัวมันใส่ไว้ให้หมู่ เขาสิว่าไปพุ่นเด้ ผู้เขาคิดแม่นบ่
เออ
มันคิดไปได้เบิดซุรูปแบบเด้อคนเฮา
แม่น
แม่นบ่ตัว ให้ไปซะเกิน ก็กูปันมาละแล้วเนาะ
ครับ ไก่ย่างทาเกลือ
มึงว่า มันก็คือบ่อยากทำลายหมู่นั่นแหม ไปเอามา
บ่าวเรียกโคว่าเอาอะไรนะ เอาไม่ไหม้ใช่ไหม
เอาแบบไม่ไหม้ เอาแบบไม่ไหม้นะครับ เข้าใจไหมเนี่ยเอาแบบไม่ไหม้
ครับ จัดให้เลยครับผม
เอาแบบไม่ไหม้
ลองเบิ่งตัว บ่าวภูมิว่าไฟพื้นนี่มันเป็นถ่านว่าซั่น มันบ่ฮงว่าซั่น
บ่ อยากจะเป็นไหม้
จัดให้เลย แบบไม่ไหม้เลยนะครับผม
เอาแบบไม่ไหม้เลย
เอ้ย ชิมกันนะเชฟ อูมามิคือเก่าบ่
แซ่บว่าซั่น
โอ้ เชฟใส่ดิมักทางดาก เอามักกินดากครับผม <laughs> ทีมงาน
ถ้าหวานยังหวานอยู่
ทีมงานซอยตัวเอง หาเช้าเมาค่ำคือเก่าครับผม ทีมงานเอามันคือเก่า ลักมัน <laughs> บ่าวภูมิไปขายจักหน่อย <laughs> มันแพงนะครับ 2 บาท 75 ตังค์ครับผม เกือบ 3 บาท ตันหนึ่งก็ได้ 2,000 เกือบ 3,000 พุ้นเนาะ
บ่คนมื้อนี้จะอยากให้กันจังหน่อย ดินแห้งไม่ใช้บ่ได้
เออ ฝนก็ตกพอดีครับ ได้การ ได้การนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวภูมิไปตำแตงเดี๋ยว
ตำถั่ว
ตำถั่ว <laughs> โอ้ย บอกว่าถ่อง เดี๋ยวจัดน้ำ
ตำถั่ว
จัดอีกก่อนครับ น้ำจักโบกก่อน ได้การเลย
จ้า เด้อนี่ครับ มาเหมือนเมื่อกี้ เอาไปให้ล่ะ
ตำถั่วครับ ไก่ย่างครับผม ย่างไก่ทาเกลือ กลางทุ่งกลางป่าเลยล่ะ
กลางสวนมัน โอ้ บ่กลางไว้อยู่ริมฮั้ว
กำลังวางแผนอยู่เลยว่าสิลักมันบ่าวภูมิไปขายครับผม
บ่ได้วางแผนยากดอก แม่นบ่แม่เสี่ยว บ่ได้วางแผนยากดอกเนาะภูมิ ค้อนถือค้อนถึงได้เม็ดกันว่ะ
แต่มันเลยหลายจ้ะ หลายหลายหลาย
เอาเติมไปแล้ว มื้อนั้น มื้อนั้นเตี้ยสิถาม
ตัวครับ ผู้เดียว
เดี๋ยวพอถามกันบ่ครับ สิบ่ได้อยู่บ่วะ
นั่งเด้อ นั่งเด้อ
ผมขับรถ
มีบ่อนเขาอยู่
เอาเพิ่นรถไถ เขาฮ้อนไหมเฮ้ย
บ่ชัดละ
อันนี้ไม่ให้ใส่ ยับ ยับ อันนี้ไม่ให้ใส่ ไม่ให้ใส่กีใช่เนาะ
เอาไว้
ใส่มากีเขา
กินแล้วก่อน เอาไว้เขาก็ได้
เอาไว้ใส่กี
ก้อยงัวอย่าเพิ่งเอาออกเนาะ
เสียบ เสียบ เอาออกมาโลด เนี่ยลงนี่แม่
ก้อยงัวแจ่ว
นั่นล่ะ ห่วย กูฮู้จักอยู่เด้ล่ะ แจ่วน่ะกินกับปิ้งไก่ เอาแจ่ว บ่มีปิ้งไก่
โอ้ย ตำถั่วก็มีอยู่ไหม
ตำถั่วก็ซ่างบ่คือแจ่ว
เอาข้าหั่นล่ะ เฮ้ย บ่ต้องเอาออก
ฟังแต่ว่าแจ่วนี่
ข้าหั่นเลย มันใส่ อิหยังนั่น
บักกอกเมียมึง เรียกว่าบักกอกเมียมึง <laughs> กินดูอยู่บ่
บ่ได้กินกูดอก
เนี่ยกินอยู่แล้ว ไม่ได้มึงกินแล้วเขา
โอ้ยครับ
แจ่วบอง
แจ่ว แม่บ้านเพิ่นบอกมาส่งเขากินครับ
ของฝากครับ บักกอกเมีย
เขามากล้า
บ่กล้าแล้ว มา เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่
กล้าเบิ่งดู
อิหยังเพิ่นเบิ่ง
มันกล้าโดดแล้วมันบ่เฮ้ย
ตาขาวอะไรเลย
โดดถีบสองตีนพร้อมกัน ไม่ให้เขาใส่ไปซื้อของซักผ้า ถีบจักรยาน
เบิ่งไปถามบักเดียวโก เบิ่งไปถามมึงบัดนี้ อีเรื่องนี้ตอบได้บ่
ตอบได้
เกิดมา
ตอบได้ เอ้ย เนี่ยยังว่า
เขาซื้อ ใส่ไปซื้อผ้าอนามัยเขา เขายังไปเนาะเฮ้ยเนาะ
นั่นแหละ
ภาษาผ้าอนามัย
ภาษาเมีย โดดถีบสองตีนเลย
บ่ถีบมันก็สิไปได้เนาะ ขี่จักรยานเนาะ มาจูงเลย
โดดถีบสองตีนว่างั้นโดดถีบจักรยานไป
โอ้
จับได้ จับได้
เกิดมาสิ เกิดมาชาตินี้มึงบ่มักหยัง
มักทุกอย่างกู
ฮะ มักเบิดทุกอย่าง เว้ย กูบ่มักเด้ กูบ่มีแนวมักอยู่
มึงบ่มีหยังล่ะมึง
เว้ย โลงแล้ว
มักโลงบ่
ว่าแล้วกูบ่มัก กูบ่มัก
บ่ เซฟใส่เราสิเฮ็ดธุรกิจขายโลง มึงอยากใช้บริการก่อนหมู่อยู่บ่เพื่อน
อี มีแต่ว่าบ่มัก
โอ้ บ่มักอีหลีตัว
เพราะกูว่าได้ไปก่อนหมู่เด้กูว่า โรงพยาบาล
โลงศพไอ้ห่า
เราจะเฮ็ดธุรกิจขายโลง
กูบ่เอา
บ่
กูบ่มักเลยแหละ
ไอ้อิหยังก็
เซฟใส่ได้ว่าอุดหนุนหน่อยเพื่อน
ว้า เสียมึง
ซื้อไว้มึงเอาอยู่บ่
เขาบ่มักเขามึงสิมักคือบ่
บ่มักกะยามึงเฮ็ดแม่
มึงจะไปไหน จะไปไหน
ช่วงนี้ ช่วงนี้บ่มีคนบ้านเซาโลงกันนะพอขายโลงบ่ได้เลยไอ้เบื่อไข่หมูอุดหนุนนะ
นี่อุดหนุนไว้ก่อนนะ
จะไปไหน จะไปมึง
กูเป็นผู้ออกร้องไห้ติ
ธุรกิจดีเนาะ ไอ้หมูไปทดลองเนาะไอ้หมูอุดหนุนเนาะ
ไป ไปท้อง2 ล้าน
ฟังอ่ะ
บ่ล้ำขนาดไหนบุญแม่กูฟังแม่มันได้เปิดแม่ครับผมมันก็ควงแม่งว่าร้านบ่มีเนาะมีอยู่แล้วมันแม่บ่มักเลยลงศพไปโอ้บอกว่าเอ้ย
บ่มักไหนแนวมักเต้น มันต้องได้ใส่เบิดทุกคนเลย
มากเลยมากเดียว
อืม
บ่มักเจ้าก็ต้องได้
ไปช่วยใจดีคือเอา
มันเกิดว่ามึงสิรอดอยู่บ่
ชั่วกับมังเกา ชั่วกับมังเกาดีกับมังเกาเขาบ่เรามาประวัติมาให้ชั่วชั่วเขาบ่เราซ้ำ
เขาจะดูกันเลย เป็นลูกน้องเรา หันบ่เราประวัติแสดงว่าชั่วเติบเนาะ
ประวัติ
ดีหมด
ทำไมเราบ่เราแต่ว่าบ่เราถึงความชั่ว บ่มีเสียบักปอม รักเงินแม่500บ่มีเสียบักป้านี่ขาพ่อตีแม่บ่มี
อืม
ดีหมด
เราอยู่เราแต่ประวัติว่าเกิดน้ำผู้นั้นผู้นี้มาใหญ่อยู่นี่
อืม
ทำอาชีพหยัง
เป็นบุตรคนที่เท่าใดเห็นบ่
เออ วัด
หวัดดีไม่มีเลย
จงเข้ามานะใช่ใช่
ทำทำงานอยู่ไสเนี่ย ทำกันเออ ดีเบิด
แต่กี้ก็เคยขาพ่อตีแม่ชั่วทำหมา
อืม
ไปเป็นอันเฮ็ดอันเฮ็ดนี่บ่มี
เว้าถึงประวัติดีดิ
มีแต่ว่า มีแต่ว่า เป็นประพฤติตัวดีมาตลอด
หน่อยดีแก ทำไมพ่อ
ทำอาชีพหยัง
มามักบ่มักก็ได้มักละใส่เอ้ยเฮ็ดจังได๋
มันเรียกไปเนี่ย
ไม่อยากไปไหนดิ แต่ยังว่ามันสิเจ้าสิดีกับมันเก่า
เนื้อมึงอยากจะหัวศาสตร์ป่ะ กูจะเอาศาสตร์ให้
บ่ได้หยัง
ฟังแต่เก่าฟังเอาเรื่องสมัยเก่าหมด
มึงมักศาสตร์ป่ะ มึงมักเจีย
คือมักสุดอุลตร้าแมนบ่
มาไหนเอาอยู่บ่
สู้อ่ะดิ
เอาบ่ บ่อย่าง
เอาอยู่บ่เมีย
ก็ยังท้าปลาแดกนี่นี่
อืม
ส่วนสิบ่ท้าปลาแดกเฮ็ดจังไดเอา กินบ่ได้
ถ้าเกียครับ
ท้าปลาแดก
บอกว่าหนูผม
กูว่าแล้ว
ชอบคือเก่า
ก็มาทวงงู
อืม
โอ้ดัง 4เส้นเขานั่งเบิ่งแต่ย้อมมื้อนี้เขาไป
มันสิเบิด
ห้วยยาง
แต่บ่ทวงบ่ได้เฮ็ดจังบ่สิได้ถามหา
นั่งมาให้หยัง
เขาไปไล่ป่าโอ้มีปลาเกปลาเขา
แก้วบัดนี้
เอา
งามแม่ต
ก็จังซั่นตัวเนาะไปไล่เนาะ
ัวนี้ เขาอย่างเขา
เขาเจ้าก็บ่เอาเขาเจ้าก็บ่เอา
ดัก
ไรมันอย่างไรมันนี่
ที่ว่าได้บอกเลยกูอุดหนุนโลก
เอาเขาเจ้าบ่เอา
กูเฮ็ดธุรกิจขายโลงเพื่อนอุดหนุนกูด้วยดีบ้าเตี้ย
ว่าเจ้าไปไล่ปลาเขาเจ้าก็บ่เอา
เอาอยู่นู่นแม่ไปให้ผู้ใดเนาะ
สิ้นเดือนนี่รูดเอาอยู่เงี้ยเสียงกง
ลงบ่
ด่าง
บ่
ใส่ปลา
กูว่ามันจะหลุดเอาลง
บ่มีได้เสียงกง
มึงจะไปหลุดนำไผ หลุดมาใส่นำไผ
มึงอย่าหลุดแต่ด่างเด้ มึงหลุดกระตุงพร้อมเด้อ
ชุดชูชีพดีกว่ามั้ง นี่ครับ เนื้อชุดชูชีพ
บ่ กู
หลุด บ่รู้ บ่ค่อยว่าสิสั่งมาสองชุดตัว
สั่งมาเนี่ย
น้ำลงน้ำ
น้ำลง ลงทีละสองคนเอา แต่ว่าสองชุดพอ
คุณมึง
แบบนี้
ฮะ
คุณมึง
ก็สั่นตัวเนาะ บักได้ไปจะตายว่าซั่นก็มีชุดหนึ่งสำรองให้โดดลง
เว้ย เตะพร้อม ปล่อยมันฟูไปเลย ก็หัด
ไปเล่นเสียว่าไงบ่ อันน้ำหัวยาง หึ
เดี๋ยวน้ำ
น้ำหนองสา
น้ำมันห้วย
ซื้อเรือ ซื้อเรือไปยังลำสิบ่ดีกว่าบ่
ดีนแล้ว
อันนี้โอกาสปะ
ว่ามันคือชูชีพเว้ย ชูชีพมัน
เอาเรือเหล็ก
มันหมุน เลย หมุนยิงปลาได้ดิ
เฮาแง่ เฮาแง่ เฮา
ความหมายชูชีพ
เอาใส่รถไปเลยเห็นไหม
เฮาใส่ เฮา
ยิงปลายังได้ นี่ยิงได้มันฟู
ยิงให้เรา
บ่ได้ดอกน้ำขุ่น
กูยิงปลาเลยยิงปืนอยู่เลย
ปัญหาผู้ใดหั่น ปืนยิงปลาเพิ่น
แซ่บ
ๆ น้ำทง ติดฮอดลอก
ปลาหวะ
ติดฮอดลอกเฮ็ดผา แต่ว่ากูติดลอกพร้อม
โอ้ กูสั่งงานไปยิงหนู
มันสิลอก
ใจให้ ใจให้ใช่
เสียง
ทีแรกว่าเฮ็ดผายิงหนู
ไก่แน่เพิ่นปุ๊บเลย
แต่ว่ากูติดลอก บาดนี้พ่อใหญ่นึก พ่อใหญ่นึกว่าถามขายปืน
ออกข้างๆ ปั๊บเลย
กูเลยซื้อปืนให้พ่อใหญ่นึก
แม่นว่าซั่น
บาดที่นี่กูจะเฮ็ดสู้แบบบาดที่นี่ผากู
บ่เปลี่ยนมาเลยเด้อ ยิงผา
เอ้า
มึงจะอยู่บ่
นี่ครับ ได้
โอ้ มุก
เวลากลับบ้านกลับซองแล้วครับ กินข้าวอิ่ม กินข้าวแลงนำกัน
ครับผม
สินะครับ
นี่ครับ บ่เอาเมือนำเด้อครับ บักกอกนี่ บักกอกไผก็เอาไว้เองรถนี่
เดี๋ยว
บักกอกเมียครับ แต่ว่า
แล้วเราบ่เวียกอันอ้อยเจ้า อ้อยแล้วเราบ่
อ้อยบ่ครับ แล้วล่ะล่ะ
แล้วเราบ่ของเจ้า
บ่เหลียว ผมข่อยพันแล้วดิ ข้านี่แล้วเฮ็ดมันยาก
ลาฝนบ่
แม่นจักหน่อย
เอาไว้เกี่ยวฝนให้เฮาจูดอย่างเดียว
มันเรื่องมันแล้วอยู่
แล้วล่ะล่ะ
พ้อกันใหม่ครับ แล้วก็อำลาพาจาก กลับบ้านกลับซอง
เอาเลย
น้ำนอนครับผม บ่าวภูมิเพิ่นสิเฝ้า
นอนนาอยู่แล้ว
นอนเฝ้ามันอยู่ครับ ทีมงานบ่าวภูมินี่เข้าค่ายนะครับผม
เปลี่ยนเอาหางสาม แล้วบัดทีนี้ข่อยก็สิ
ค่ำไหนนอนนั่นครับผม
ออกเมือ แล้วข่อยก็จะเอาไถออกไปไถให้ข่อย เอาไป
ครับ ทีมงานบ่าวภูมิสินอนอยู่นี่เด้อครับ นอน
ครับผม
เข้าค่ายพักแรม
เข้าค่ายพักแรม
ผมนอนบ่ได้ดอก คาเต็นท์
บ่าวภูมิ
เพิ่นว่าสินอนเต็นท์มาซ่า
ครับ นอนเต็นท์
นอนบ่ได้ดอก คาเต็นท์
จังซั่นเนาะ
เออ โอ้ย ไผสิไปนอนได้เนาะ นอนเต็นท์
ภาษาเต็นท์มาซั่นมันสิยากว่าซั่น สิปลุกลงกลางคืนแล้วล่ะ
หานอนฟ้อนคือยังบ่าวเซฟใส่ใครอยู่เด้ เพิ่นฟ้อนม่วนเด้อ ฟ้อนงาม
เต้น เจ้าบ่ได้นอนดอก
นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ
เอา สวัสดีครับผม
โอ้ย น่ารักจังเลย หนุ่มรถไถครับ ไอ้หนุ่มรถไถ
ไอ้หนุ่มหลอน
<laughs>